สวัสดีครับ นี่นะทุกคน ความสุขเขา วันนี้พาเขามาแบบ มารีแลกซ์กันนะ เขามาแบบ มาทำอะไรนะลูก อันนี้คือมาทำอะไร
ตกปลา
มาตกปลานะ นี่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 สระเขาครับนี่ อ่ะ เอาทำให้ทุกคนดูหน่อย ตก ทำให้ทุกคนดูแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว ขอหมุนกลับ
เปิดหน้ามัน เออ เอา นี่ทุกคนนี่ โอ้โห หนูโยนไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ย นี่สระเลี้ยงนะนี่ กะว่าจะเอาปลาฉลามสักสามตัวนะ
ว่าไงนะ
<laughs> นี่นี่ความสุขของเขาเนี่ย เอาดิ ระวังด้วยนะลูก อยู่ไกลๆน้ำหน่อยครับ อันนี้มีผู้ปกครองอยู่ใกล้นะ
พ่อ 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 หนูอยากเหวี่ยงอีกอะ
เอาทำเลยลูก เอา ระวังด้วยนะ ระวัง เดี๋ยวมันเกาะตาเกาะอะไรนะ อึ๊บ เอา
พวกเขาปิดคือ
เออ ปิดหมุนขึ้นลูก
ให้มันเข้าทีก่อน
เอาเปิดหน้ามันแล้วป่ะ อ้าว ก็ได้เบ็ดนาเขาให้มาเลยนี่ ซึบ โอ้โห โอ้โห อยากไกลเลย <laughs> เอาแล้ว ปลามันจะวิ่งตามไหม เอาดูดิ ปลามันจะตอดไหม โอ้
เล่นอีกหลายๆรอบเลย
โอ้ ดูท่า ดูท่าครับทุกคน <laughs> เบ็ดใหญ่กว่าคนเลยครับ โอ้ย ได้ไหมดิ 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 ดู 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 ได้ไหมดิ เอา ดูดิ เอา โอเคครับทุกคน สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับผม